สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่สามเมษายนสองพันยี่สิบสี่วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบ ในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้กันก่อนนะครับวันนี้ภารกิจของเจ้ายอดศึกนะครับก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ เมืองนากงนะครับอยู่ในจังหวัดหลางเคอครับวันนี้ทางเจ้ายอดศึกนะครับก็ เดินทางไปร่วมงานนะครับงานบวชลูกแก้วหรือว่างานปล่อยสั่งดองนะครับในพื้นที่ บ้านนากงและในพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียง มีพี่น้องประชาชนชาวรัฐฉานนะครับก็จะมีการจัดงานปล่อยสั่งลองนะครับก็เป็นประจำทุกปีครับพี่น้องครับก็เป็นช่วงเวลาเดือนเมษายนนะครับเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายนนะครับก็จะมีงานปล่อยสั่งลองนะครับเป็นประจำทุกปีครับ วันนี้นะครับหมู่บ้านใกล้เคียงและบ้านนากงนะครับก็อยู่ใกล้กันนะครับก็เลยมีการ จัดงานปล่อยสั่งลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีพี่น้องชาวรัฐฉานนะครับมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทางเจ้ายอดศึกนะครับก็เลยออกจากพื้นที่นะครับก็เข้าร่วมงานของพี่น้องชาวไทยใหญ่รัฐฉานใต้เป็นจำนวนมากนะครับก็เข้าชมงานปล่อยสั่งลองนะครับในพื้นที่ บ้านนากงและในพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียง พี่น้องชาวรัฐฉานนะครับวันนี้ก็ได้จัดงานปล่อยสั่งลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็เป็นประจำทุกปีครับพี่น้องครับเป็นประเพณี พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับอยู่ที่รัฐฉานนะครับก็จัดงานปล่อยสั่งลองนะครับแม้จะมาอยู่ต่างประเทศนะครับหรือว่าอยู่ ประเทศอื่นนะครับเช่นประเทศไทยนะครับก็มีการจัดงานปล่อยสั่งลองเช่นกันนะครับก็ จัดการมาอย่างยาวนานครับพี่น้องครับตั้งแต่สมัยก่อนนะครับถึงสมัยนี้ก็ยังจัดกันเหมือนเช่นเคยครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับถ้ามีลูกเป็นผู้ชายนะครับก็ต้องเอาลูกนะครับ จัดงานปล่อยสั่งลองนะครับหรือว่าปลดลูกแก้วนะครับอายุ หกปีขึ้นไปครับพี่น้องครับก็จะทยอยทำไปนะครับคนไหนที่มีเงินนะครับก็ทำไปก่อนนะครับคนไหนที่ไม่มีเงินก็ต้องหาเงินนะครับก็มีเงินไว้ก่อนนะครับก็ค่อยจัดงานปล่อยสั่งลองนะครับก็เสียเงิน เยอะเช่นกันนะครับพี่น้องครับกำหนดงานปล่อยก็จะมี สามถึงสี่วันครับพี่น้องครับก็แต่ละพื้นที่นะครับแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะครับสามวันบ้าง สี่วันบ้างนะครับวันนี้ทางเจ้ายอดศึกนะครับก็ได้เข้าไป ร่วมงานกับพี่น้องชาวรัฐฉานใต้นะครับในพื้นที่หมู่บ้านนากงและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับวันนี้ ก็มีหลายหมู่บ้านนะครับที่พี่น้องชาวรัฐฉานใต้นะครับก็ได้จัดงานปล่อยช่างลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับเนื่องจากในพื้นที่ รัฐฉานใต้นะครับในพื้นที่ดูแลของเจ้ายอดศึกนั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีการปะทะกับกองทัพพม่าแต่อย่างใดนะครับก็สามารถจัดงานปล่อยสั่งลองได้นะครับส่วนพื้นที่อื่นพื้นที่มีการสู้รบกับกองทัพพม่านะครับเช่นรัฐฉานภาคเหนือนะครับปีนี้ก็ไม่ได้จัดเช่นกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ไม่สงบนะครับก็ไม่สามารถที่จะจัด งานปล่อยสั่งลองได้นะครับนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเจ้ายอดศึกนะครับก็ยังคงอยู่ในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับยังไม่กลับลอยไตแรงแต่อย่างใดนะครับเราติดตามกันต่อไปครับ นะครับเรามาลงข่าวที่สองกันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองหมอกรัฐกสินนะครับสงครามในพื้นที่นะครับก็ยังคงร้อนระอุ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF นะครับกองร้อยที่สิบเจ็ดนะครับอยู่ภายใต้การนำของกองพลที่เจ็ดนะครับในพื้นที่เมืองไวหมอกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีทหารพม่า ขมยาที่ สี่สามเจ็ด นะครับพยายามเรียกเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีฐานทัพของกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองร้อยที่สิบเจ็ดนะครับในพื้นที่เมืองไวหมอ หลังจากที่กองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF ร่วมกันนะครับกำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับได้เข้าโจมตีอย่างหนักเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมากองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง PDF สามารถเข้ายึดได้ในพื้นที่เมืองไวหม้อรัฐกสินนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในเวลาต่อมาท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับวันนี้ความสั่งมาใหม่นะครับทางมินองไลน์ไม่พอใจนะครับที่สูญเสียฐานที่มั่นในพื้นที่เมืองไวหม้อ ทางมินองไลน์นะครับได้สั่งให้ท่านพม่าคำยาที่ สี่สามเจ็ด นะครับกำลังพล แปดสิบ นายนะครับพยายามเรียกเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองไวหม้อ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้จัดกองกำลัง กำลังพลหนึ่งร้อยกว่านายนะครับได้ไปวางกับดักระเบิดเอาไว้หลายที่นะครับได้หลักทุ่มโจมตีข้างทาง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับท่านพม่าก็มาถึงนะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF ได้เปิดฉากยิงถล่มทันทีนะครับโจมตีด้วย อาร์ พี จี ปืนใหญ่อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทางเข้าเมืองไวหมอ ขณะเดียวกันท่านพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองทัพกสิน เค อาร์ เอ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง PDF นะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับท่านพม่าถูกโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นดินทางเข้าเมืองไวหมอรัฐกสิน กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองทัพพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนักทางเข้าเมืองไวหมอรัฐกสิน กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับส่งผลให้ทหารพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทหารพม่านะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพกสิน เค ไอ เอ เอาไว้ได้นะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองทัพพม่านะครับไล่ปะทะกันประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับทางเข้าเมืองไวหมอรัฐกสิน วันนี้นะครับกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับสามารถขับไล่ทหารพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองไวหมอได้ วันนี้นะครับทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถสกัดทหารพม่านะครับไม่ยอมให้ทหารพม่านั้นเสริมกองกำลังเข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองไวหมอต่อไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิตสี่รายนะครับได้รับบาดเจ็บห้ารายหลังจากที่มีการปะทะกัน ห้าสิบ นาที ทางฝั่งของกองทัพกสิน เค ไอ และกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จสามารถสกัดทหารพม่าเอาไว้ได้นะครับไม่ยอมให้ทหารพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่แต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองไวหมอรัฐกสินกองทัพพม่าและกองทัพกสิน เค ไอ เอ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับวันนี้ก็ได้มีกองกำลังไม่ทราบภายนะครับได้ยิงถล่ม ป้อมยามของทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง ฐานทัพของทหารพม่าคมยาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับเมื่อช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้ได้มีกองกำลังไม่ทราบภายนะครับได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันสองคันนะครับได้ยิงถล่ม ป้อมยามของทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง ทหารพม่าคมยาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับมีกำลังพลประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับก็เป็นฐานใหญ่นะครับกองกำลังไม่ทราบภาย ได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์สองคันนะครับมาจอดที่ทาง เข้าไปอย่างค่ายของทหารพม่านะครับทางกองกำลังไม่ทราบภายไล่ใช้ปืน เอ็ม สิบหก นะครับอาวุธประจำกายได้ยิงถล่มป้อมยามของทหารพม่านะครับ ทางเข้าค่ายคมยาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับส่งผลให้มีทหารพม่าได้เสียชีวิตสองรายนะครับได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ในเวลาต่อมานะครับทางกองกำลังไม่ทราบภายนะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับวันนี้กองกำลังไม่ทราบภายนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยิงถล่มทหารพม่านะครับทางเข้าค่ายของคมยาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นป้อมยามของทหารพม่านะครับก็ส่งผลให้ ทหารพม่านะครับก็ไล่เสียชีวิตสองรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับวันนี้ก็ทำให้ทาง กองกำลังทหารพม่าไม่พอใจนะครับในเวลาต่อมาก็ได้มีการตั้งด่านนะครับได้มีการตรวจค้นรถทุกคันนะครับที่ผ่านมาอย่างพื้นที่คามยาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกองร้อยคามยาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง ส่วนกองกำลังไม่ซับพายนะครับก็หนีไปไล่อย่างลอยนวลนะครับวันนี้ทหารพม่านะครับได้มีการประกาศรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้งในพื้นที่เมืองเนปิตอนะครับในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับในพื้นที่เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับวันนี้ก็มีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลังไม่ทราบภาย ไล่เข้ามาเปิดฉากยิงถล่มนะครับทำให้ทหารพม่านั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย ที่ผ่านมานะครับก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นกันนะครับวันนี้กองกำลังไม่ทราบภายหรือว่ากองกำลัง PDF นะครับก็มีอยู่ทุกพื้นที่นะครับในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลในพื้นที่เมืองย่างกุ้งในพื้นที่เมืองเนปิตออีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง วันนี้นะครับทำไมกองกำลัง PDF ไม่เข้าโจมตีในพื้นที่เมืองหลวงสักทีนะครับพี่น้องครับก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าจะเข้าโจมตีในพื้นที่เมืองหลวงนะครับก็ต้องมีกำลังพลมากเพียงพอนะครับกำลังพลมีน้อยกำลังพลไม่เพียงพอนะครับก็มีแต่การสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ถูกกองทัพพม่านะครับไล่โจมตีอย่างหนักนะครับถ้ากองกำลัง PDF มีอาวุธไม่พร้อมหรือว่ามีกำลังพลน้อยนะครับนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่กองกำลัง PDF และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับยังไม่กล้าบุกเมืองหลวงนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง นะครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองแวดแลดนะครับอยู่ในรัฐสินนะครับวันนี้กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมี ทางท่านพม่านะครับพยายามที่จะขนสินค้านะครับผ่านมาอย่างพื้นที่เมืองแวดแลดนะครับหรือว่าน่านน้ำซินวินนะครับในพื้นที่รัฐสิน เรือขนสินค้าของท่านพม่านะครับพยายามที่จะขนสินค้าผ่านมาอย่างพื้นที่น่านน้ำซินวินนะครับไปอย่างประเทศอินเดียนะครับแต่ก็ถูกทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้ยิงสกัดเรือขนสินค้าของท่านพม่านะครับที่ผ่านเข้ามาอย่างพื้นที่น่านน้ำซินวิน เมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีเรือขนสินค้าของท่านพม่านะครับได้ขนสินค้าผ่านมาอย่างพื้นที่น่านน้ำซินวินเมืองแวดแลด ทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้จัดกองกำลัง ห้าสิบ นายนะครับไปดักซุ่มโจมตีน่านน้ำซินวินเมืองแวดแลด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรือของท่านพม่าก็มาถึงนะครับกองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้เปิดฉากยิงถล่มทันที ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง ซี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลัง ซี ดี เอฟ กำลังพลนี้มากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางหน้าน้ำซินวินเมืองแวดลัด กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ขบวนเรือของท่านพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ไม่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางในพื้นที่หน้าน้ำซินวิน หลังจากที่กองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้เรือของท่านพม่านะครับได้รับความเสียหายหนึ่งลำ เวลาต่อมานะครับหลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองทัพพม่านะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปหรือว่าท่านพม่านะครับได้หนีตายลงจากเรือนะครับทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้เข้ายึดเรือขนสินค้าของท่านพม่านะครับด้านน้ำซินวิน กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้พบศพท่านพม่าบนเรือนะครับก็มีท่านพม่าได้เสียชีวิตเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บห้ารายนะครับก็จะได้มีการปะทะกันสามสิบนาทีนะครับในพื้นที่หน้าน้ำซินวินเมืองแวดรัฐรัฐซิน กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับสามารถยึดสินค้าของท่านพม่านะครับที่ส่งไปอย่างพื้นที่ อินเดียนะครับหรือว่าไปอย่างประเทศอินเดียนะครับทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับก็ได้ยึดเอาไว้ทั้งหมดนะครับส่งผลให้ขบวนเรือของท่านพม่านะครับไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับวันนี้กองกำลัง ซี ดี เอฟ ก็ประสบความสำเร็จวันนี้กองกำลัง ซี ดี เอฟ ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถสกัดนะครับหรือว่าสามารถยึดเรือขนสินค้าของท่านพม่าเอาไว้ได้นะครับหน้าน้ำซินวินเมืองแวดรัฐรัฐซิน การปะทะกันวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นเป็นฝั่งที่หลักซุ่มโจมตีนะครับส่งผลให้กองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นปลอดภัยนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองแบทรัฐรัฐซินนะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับกองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สถานการณ์การสู้รบระยะเวลาสองปีกว่าในพื้นที่หน้าน้ำซินวินรัฐซินนะครับกองกำลัง ซี ดี เอฟ และทหารพม่านะครับก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ